มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้วันเกิดหลวงตาชื่น ชาวบ้านแห่ซื้อเลขอายุ วันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าราชสีห์จิตอาสา ได้โพสต์ข้อความวันเกิดหลวงตาชื่น พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า วันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงตาชื่น ท่านจะทำเป็นประจำก็คือ ไม่ฉันภัตตาหารใดๆนอกจากน้ำ ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุ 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 สิริอายุครบ เจ็ดสิบสาม ปีครับ ชาวบ้านนะคะ แห่ซื้อเลขอายุของหลวงตาชื่น นั่นก็คือ เจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ สาธุค่ะ ขอขอบคุณราชสีห์จิตอาสาและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ